เอา
นี่ครับ
ครับ
มันในแคม2010ช่วง
ช่วง
เพื่อนฝากขาย
ครับผม
มีดทำมือ
นั่น
มีดทำมือมีดแฮนด์มาเลส
เดี๋ยว ผม ขั้นจังหวะก่อน ช่วงเพื่อนฝากขาย
ครับ
นะครับเป็นช่วงที่เพื่อนๆเอามีดมาขายกับเรา
ครับ
รายไหนเรารับซื้อรับ turn ไม่ได้ตกลงราคากันได้เราก็จะรับซื้อ
ครับ
ถ้ารายไหนที่อยากได้ราคาที่มากกว่านั้นกว่าที่เราจะรับซื้อได้ก็เราก็ยินดีที่จะฝากขาย
ครับผม
นะครับแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะก็มาได้ทั้งมีดไทยมีดนอกอะไรแต่ว่าถ้ายังไงเน้นอย่างเดียวว่าขอเป็นของแท้เท่านั้น นะครับผม
ครับผม
เอาสิเชิญสิ
อ้าวโอเค นี่เป็นมีดมันมีที่มา
นั่นยังไง
อ่านสเปคก่อน
อ้าวเฮียแล้ว
ฟังนะ
จ้า
ชื่อรุ่น
จ้า
YAKUZA CAMP
นั่น
เหล็ก5155เหล็กแหนบ
เหล็กแหนบ นั่น
ด้าม Mikata น้ำหนัก100 กรัม
น้ำหนักด้วยช่างเมื่อเช้าเลย นั่น
ราคาขาย
จ้า
5,000 บาทถ้วน
เป่งเป่ง
เป้งๆนะครับไม่รวมค่าส่งค่าส่งแพงหน่อยหนัก
เออ
มา มีดตัวนี้เป็นมีดที่เพื่อนไปแข่งงาน
ครับ
cutting
นั่นไง
ปุ่มตัดขวด150 ใบ
ปั้ม
อะไรอ่ะ
นั่นไง
เห็นนะไปหั่นไปสับอะไร
ครับผม
นี่คือมีดที่ผ่านการไปแข่งมา
ครับผม
ได้ตำแหน่งอะไรไม่บอก
นั่น
หาดูในหนังสือ GBL แล้วคุณอาจจะเจอ
นั่น
กำลังบอกว่าเล่มนี้ เหล็กสเปคบอกไปแล้ว
อืม
ด้ามจับเป็น Micarta จับเข้ามือมาก
ฟูแทง
นะครับฟูแทงเข้ามือมากเพราะว่าตี curve มาอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
โอเคเลย
อืม
คือคนฝากขายคือคนผลิต
อืม
คือทำมีดมันทำของมันเองเลยแล้วเอาไปแข่งมาอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม อืมอืม
แต่ว่ามีดตัวนี้พอแข่งเสร็จปั๊บก็เอามาเจียเก็บงานให้กลายเป็นมีดแคมป์ซะ
อืม
แล้วก็มีคำแนะนำมาว่ามีดตัวนี้มันใช้แข่งงาน cutting แบบใหญ่ๆไม่ได้เพราะมันผิดกฎของงานเว้ย
อืม ยังไงวะ
มันมีรูตรงนี้
อ้าว
ความรู้ใหม่เราก็ไม่เคยไปแข่ง
อ้าวเฮียทำไมอ่ะแล้วไม่รู้แล้วเป็นไงอ่ะ
มันมีรูตรงนี้ เขาบอกว่ามีรูตรงนี้แล้วมันไม่ safe
ไม่ safe
มึงงงไหม
ไอ้เฮีย
เขาบอกว่ามันเรื่องความปลอดภัยอ่ะ
ไม่แล้วรูนี่มันช่วยความปลอดภัยตรงไหนวะ
มันเอาเชือกร้อยตรงนี้เว้ย
แล้ว
แล้วมันก็จะผ่านตรงนี้ มันคงแบบหลุดมือแล้วมันจะกระเด้งเข้าหน้ามั้ง ไม่รู้เขาบอกว่ามีรูแล้วมันผิด
เอ้า
ช่างแม่งเถอะเอาเป็นว่าไอ้นี่เอาไปแข่งงานแคมป์ใหญ่ๆไม่ได้งาน cutting ใหญ่ๆไม่ได้แล้วนะ
อ่า
แต่กำลังบอกว่าเป็นมีดแคมป์ที่บอก
โอเคนะ
รับนะโอเคนะน้ำหนักดี น้ำหนักอยู่ที่หัวเลย
นั่นไง
ป่าตรงนี้ดีอยากให้ลองมาจับดูก่อน
จ้า
นะครับสนนราคาประมาณนี้อ้าว
ซองเป็นภาพยนตร์
ซองเป็นซองภาพยนตร์ซองภาพยนตร์นี่ไม่ธรรมดาด้วยนะครับผมบอก
ครับผมเป็นภาพยนตร์วัวตายในท้องแม่
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันวันที่เขาเอามาโชว์ให้ดู
ยังไงสิ
มีที่เหน็บ
นั่น
สมมติขอยืมมีดดิ
ฟับ
เฮ้ยยืมมีดหน่อยเฮ้ยเอาไปดิ
นั่น
ถูกไหม
เออ
เอาถูกไหม
เอ้ยดูดิว่าใหม่เดี๋ยวใหม่
คุณจะเอาไปเบาๆอย่างนี้มันไม่ได้เว้ยมันมี
เออ อ๋อ อ่า
มันมีอย่างนี้ เฮ้ยนายเรายืมมีดไปหั่นหมูเลยดิเฮ้ยนายเอาไปเลย
แฟบเอ้ย
เฮ้ยมึงถอดเข็มขัดมาเลยมึงถอดมา
เออ
ถ้าก็เอาไปทั้งอันเลย
<laughs> ไอ้นั่นไม่ยืมไอ้นั่นเรียกปล้น
อัน นั้นปล้น
เออ
ปล้นมีดกูทำไมนะ มึงเอาปืนยิงกูอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ต้องเอาไปลบอ้าวถูกไหม
อืม
ก็คือนี่คือลูกเล่น
อืม
กำลังว่าไอ้ลูกเล่นของมีดใหญ่ๆเนี่ยเวลาไปน่าจะมีฝักไปด้วยเวลาคุณเสร็จใช้งานคุณวางหรือใครก็มาเตะคุณก็หุ้มไว้หน่อย
เออ อ่า
เพราะพวกนี้มันคมนะเว้ยมันไม่ได้เหมือนมีดเข่งนะ
เออ อืม
งานดีมากเลยแล้วก็ขายถูกมากด้วย
เออ
เพราะว่าเรา รวมด้วยช่วยกันอะขายไปขายได้ก็ขายกันไป
อืม
เท่านั้นเองมันมีประวัติมาอย่างนี้แหละ
อืม ครับผม
มันมีผ่านการแข่งขันมาแล้ว
นั่นไง
แล้วใช้งานแคมป์ได้
มันมีจิตวิญญาณ
มันมีจิตวิญญาณเดี๋ยวอ่านสเปคก่อน
<laughs>
YAKUZA CAMP 5,000 เนาะ นี่ครับ นี่